ต้นป่วยครับฟื้นได้ด้วยเข็มทองดูครับตอนนี้ไม่มีอาการของความป่วยแล้ว นี่เลยโอ้โห สวยงาม ฟื้นได้จาก เข็มทองชนิดน้ำชนิดผง หายป่วย
ต้นนี้ก็น่าทึ่งเด้อนี่ ต้นนี้ก็ลูก เลยนึ่งเลยนี่ได้นี่ก็ยัง
อ่า
บ่เปื่อยบ่โซ่ให้เห็นบ่
เรื่องส้ม บ่ค่อยมีให้เห็น เพราะว่าเนี่ยดูดูดูขนาดแผลเนี่ยผมเห็นแล้วต้นมะม่วงผมเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่อันนี้ต้นทุเรียน อยากให้เห็นครับเนี่ยแผลที่มัน น่าจะเป็นห้อยนอนห้อยอย่างเนาะหรือท็อป เนี่ยดูแผลมัน เห็นไหมแผลหย่อนแสง เนี่ยเนี่ยเนี่ยแผล แผลนะครับแผล จากป่วยจากเป็นท็อปอะไรก็แล้วแต่ของทุเรียนนะเนี่ยหาย หายฟื้นเหมือนต้นต้นเนี่ยที่บอกเมื่อสักครู่เนี่ย อาการใบนี่ไม่มีเลยปีก่อน มาปีนี้นะครับฟื้น ฟื้นแล้วก็หายอาการแบบดูไม่ออกเลยว่าต้นป่วย เข็มทอง ชนิดน้ำฝาแดงป้องกันท็อปผสมกันฉีด อย่างละขวดน้ำพันลิตร ราคาไม่ถึง สองพัน บาท น้ำพันลิตร ชนิดผงลงดิน ให้ความชุ่มชื้น ต้นนี้ก็ป่วยบ่ อ้าว นี่เหรอป่วย วะมันดูไม่ออกเลยนะดูใบมันสวยมาก
มาดูมุมนี้
ไหน
นี่มาดูมุมนี้ครับไปคุณ
ไหน
อ้าวนี่นี่ง่ายๆนี่
อ๋อเนี่ยครับ
นี่
แผล
นั่นเบิ่งเกือบทุกกิ่งนี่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 ดูนี่
มะเร็ง โอ้เออเอออันนี้ที โอ้
นั่นมีทุกกิ่ง
นี่ดูครับ นี่โอ้
ดูเอา
เออมันสวยมันมันป่วยจริงๆเนาะป่วยแบบสาหัสสากันเลยเนี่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 ยดูไกลๆเลย เนี่ยครับ นี่คืออาการที่มันป่วยแล้วฟื้นแล้วหนังมันหุ้มใหม่พูดง่ายๆเหมือนถูกผ่าตัดมา แล้วไม่ใช่กิ่งเดียวทุกกิ่ง
ทุกกิ่งตอนที่แรกมัวมัวเข้ามาให้ตัดปลูกไว้
เหรอ
อ่ามีคนบอกเราว่าให้ตัดปลูกไว้ดูเอาเลยเนี่ยดูเลยครับ
โอ้ยนั่นแห้งคัก
ดูเอาหน่อย ทุกกิ่งเลยครับนี่
โอ
นี่นี่
้
เบิ่งเอาเลยครับนี่
ฟื้นจริงๆเนาะ
แล้วก็เบิ่งนี่ครับมันสมบูรณ์ส่ำใดนี่ดูเอานี่ครับ
นะ เนี่ย มันจะรอดที่ไหนมันไม่น่ารอดดูข้างบนปลายมันแห้งมันกรอบหมด ปีปีกายก็ได้ลูกหลายได้ล่ะต้นนี้ ในขณะที่เราฟื้นฟูได้ลูกโอ้โหผมเห็นว่ามัน สี่สิบห้าสิบลูกอยู่ได้
โอ้ยเออเออได้
ผมก็มานับอยู่ผมบ่หัวเพิ่นป่วย ดูไม่ออกเลยนะครับว่าเขาป่วย โอ้ย นี่ที่ล่ะถ้าเราไม่มาดูเราก็จะไม่รู้เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆอีกทีเนี่ย เนี่ย ดูแผลเก่ามัน เนี่ย เนี่ยแล้วก็ไล่ไป แล้วก็กิ่งนี้ แล้วก็กิ่งบนเห็นไหม นู่นแล้วก็ข้างบนนู่น โอ้ย มันรอดตาย
ไม่ไม่คุยหรอกครับ พูดต่อ
อืม อัน เอาไอ้ลุงไปบอกให้พังแนวใส่จังไดแน่ให้บางคนที่มาดูคลิปจะได้รู้ว่า ใช้ยังไงใช้อะไรผสมฉีดยังไงบ้าง กี่วันฉีดที
ทุกเจ็ดวันนะครับ
ฉีดเจ็ดวัน
แบบนี้ทองฝาเขียวฝา ทุกเจ็ดวัน
ฉีด ฉีดทุกเจ็ดวัน
ครับ ฉีดทุกเจ็ดวันแต่ว่า จะให้ตอบว่าดีเพราะตัวไหนก็ ตอบไม่ได้นะครับเพราะพืชเขาตอบเราแล้วนะครับเพราะพืช
อัตราส่วนผสม
อัตราก็หนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตร
ฝาเขียว
ฝาเขียวเหมือนกันฝาแดงเหมือนกันครับ
อย่างละ
ไม่ได้ ครับผมไม่ได้เกินโดสนะครับ
อย่างละร้อยซีซี
ครับ
ต่อน้ำ
ก็ขวดครึ่งลิตรได้น้ำพันลิตรครับเพราะว่าผมจะฉีดหมดทุกห้าถังมันจะหมด
เอาหมดพอดี
หมดทุก ครับมันจะหมดพอดีแล้วก็ไอ้ทั้งพื้นนี่ก็ปล่อยมาในน้ำครับ ปล่อยมาในน้ำในเดือนหนึ่งสองเทื่ออยู่ครับเดือนนี้บ่บ่บ่อันนั้น
เนี่ยอันนี้เจ๋ง
งบหน่อยครับงบหน่อย
<laughs>
<laughs> งบหน่อยงบ
เดี๋ยวนี้ลงลงดินเนี่ยเดือนละสองครั้ง
ครับ
ครั้งละกี่ต้น
สิบช้อนต่อน้ำสองร้อยลิตรครับสิบช้อนแกงเท่านี้
ช้อนแกงต่อน้ำสองร้อยลิตร
ครับบ่ได้บ่ได้หลวงบ่ได้หลายนะครับแต่ว่าเข้มแห้งนี่ น้ำน้ำอยู่ในโอ่งในถังนี่เข้มครับ
วันนี้ ต้นนี้มีกี่ต้น ประมาณประมาณจักไร
สี่ไร่ครับ
ที่ประมาณสี่ไร่
สี่ไร่ทั้งต้นน้อยทั้งต้นทั้งต้นกลางทั้งต้นใหญ่
อ่า ประมาณสี่ไร่วันนี้ใส่น้ำ สองร้อยลิตรจักเถื่อ ที่ผสมผง
นะครับ ตอนนี้นะครับตอนนี้เขาคือว่าต้นมันอันนี้แล้วนะครับบ่ได้ใส่หลายครับสองร้อยลิตรก็พอหกร้อย
อ๋อสองร้อยปล่อยปล่อยน้อยๆปล่อยน้ำ
ครับ ก็คือว่าสี่ไร่นะครับช่วงใหม่ๆนะครับช่วงฟื้นต้นช่วงนี้เฮาอันนั้นก็ สิเบิดอยู่สี่ร้อยลิตรครับ
อันนี้ผงเนาะ
ครับอันนี้เฉพาะผงที่ที่ปล่อยมาน้ำหน้านะครับ
ส่วนตัวน้ำเข็มทองฝาเขียวฝาแดงนี่ก็
ครับ
สี่ทุกเจ็ดวัน
ครับ แต่ซ้ำนี่แหละครับม่วนที่เฮาแนมเบิ่งนี่ก็มันมันก็ ถ้าสิบอกว่าปุ๋ยหลายก็บ่แม่นครับปุ๋ยก็บ่เท่าใดนะครับก็ใส่มา คู่กันมา ม่วนที่ป่วยที่โทรมก็ก็คือเฮาเห็นนะครับเกือบสิบ่มี นี่คือจังต้นป่วยแห้งๆจังซี่ครับนั่น ก็ยัง ผมว่า มันออกได้
ออกแล้ว
ครับ
ว่าป่วย
คืออย่างต้นนั่นครับต้นที่เฮาเหลียวเบิ่งว่าโอ้จังซี่ก็เอาหน่วยนั่นฮอดปีหน้านี่พี่น้องสิว่าแบบใดบุนี่ต้นนั่นครับ ครับนี่จังซี่ก็เบิ่งเอาครับนี่ที่มันเป็นแผลเป็น
ปลายกิ่งยังเห็นอยู่
ครับ เนี่ย เบิ่งเอาครับเนี่ยยังแต่มันสิรอบแล้วมันอันนั้นมันสามารถทาบต้นอื่นได้ ปีที่แล้วนี่ผมจะได้ดอกแห้งๆเนาะเพราะว่ามันออกยากนะครับ บัดเวลามันออกมาแล้วเขาโอ้ยบ่ได้ก็สร้างครับบ่ได้ก็บ่เป็นหยังคือว่ามาปีนี้เขาก็ตอบเฮาแบบยั่วเยี้ยจังซี่ครับ
พี่กายเคยเห็นใบขนาดนี้วะ
ปีกายนี่ก็ใบอยู่ครับแต่ว่ามันก็ มันก็ออกมาแล้วมันนิ่งอยู่นะครับคือว่าถ้าเฮาสิว่าระบบรากระบบอิหยังมันบ่ดีก็ได้จังซี่นะครับผมว่าโอ้ จังซี่ก็คล้ายๆกับว่าออกย้อนหิวนะครับเว้าภาษานี่หมายถึงว่าออกออกย้อนหิวคือว่าย้านตายจั่งออกจังซี่นะ แล้วต้นป่วยอีกต้นนั่นครับนั่นต้นที่ ตัดทุกกิ่งตัดทุกงานนี่จังซี่ แต่คนแนมเบิ่งก็สิบ่รู้ดอกครับว่าต้นมันเคยป่วย เออ นี่จั่งซี้ก็บ่เท่าใดก็บ่รู้ว่างามได้จั่งใดจั่งซี้นะครับก็ฉีดก็ใช้แบบ ก็คือว่าเฮ็ดเฮ็ดตามกิจกรรมให้มันครบซื่อๆนะครับ ฉีดทุกอาทิตย์นี่นะครับ ครับ นี่ก็เหลือครึ่งกิ่งนะครับนี่ ก็ โอ้มันสามสิบลูกอยู่บ่ครับปีที่แล้วนี่ได้ ครับนี่ห้อยตัดห้อยหยังก็ยังมีเป็นหลักฐานอยู่ครับนี่ นี่เครื่องกิ่งจังซี่ครับเครื่องกิ่งจังซี่นี่เบิ่งเอาครับ คันจังนึงเขาก็เอาทิ่มล่ะครับ
จากป่วย
เอาไว้ก็ย้อนว่าอยากให้ว่าใบดกใบหนาไว้จะเป็นคลังเสบียงคลังอิหยังนั่นนะครับปล่อยไว้ถ้าซอยเพิ่น สิตัดออกหลายก็ย้านว่าเพิ่นบ่ฟื้นจังซี่
นู่น พุด ออกใหม่ตัวน่ะ
ครับนี่เบิ่งเอานี่ครับนี่นั่น
ของเก่าหักไปแล้ว
ครับ
อันนี้ออกใหม่
อันนี้เขาก็เริ่มแล้วครับนี่เริ่มสร้างเนื้อขึ้นมาสร้างเนื้อขึ้นมาเดี๋ยวก็หุ่มครับครับ
สวยเลย
พี่น้องเบิ่งเอาโลดครับ ห้อยมีแต่ห้อยตัดงาหมดล่ะครับนั่นมีแต่ตัดงางาเพิ่น บ่รู้ว่ามันสิเป็นแบบใดบ่รู้ว่าเอ้ยหรือมันมักแบบนี้บ่ให้เราตัดงาตัดหยังจั่งซี้บ่
มันเป็นอย่างคือ เท่าที่ฟังเมืองมาเนี่ยเมืองมามันป่วยหลายต้นมันพอ
แต่ก่อนน่ะครับแต่ก่อนน่ะผม
สิ สาเหตุ
เรื่อง เรื่องยาฆ่าแมลงเนาะครับ เรื่องยาฆ่าแมลง เรา รักษาบ่ถูกโรคฉีดยาบ่ถูกเพลี้ยถูกแมงนะครับ ถอดยอดน้อยออกมายอดน้อยออกมาแล้วเราฉีดยาบ่ถูกฉีดเพลี้ยบ่ได้จั่งซี้นะครับ มันตายมันก็ตายกุดลงมาเลยพอ พอ
อ๋อ
พอมันแห้งลงจั่งซี้เชื้อรามันสิเร็วแรง
ล่ามลุกมาก
ไฟทอปนี่มันสิเร็วแรงครับ บางคนนี่เขาเขาผู้เขาเข้าใจเขาสิฟ้าวตัดรัดมันไว้เลย ของผมผมบ่ได้ตัดรัดมันแต่ว่ามันลงแรงมันลงจนว่าอันนี้ คือลองของเนาะว่าง่ายๆว่าลองของว่ากูบ่ตัดมันสิเป็นจั่งใดจั่งซี้นะ มันก็ให้เราเห็นอีหลี นั่นน่ะตัวที่แห้งลงมาครึ่งหนึ่งก็ยังออกข้างแตกขึ้นไปเป็นยอดได้ครับ
เราเห็นแต่แผลที่เขาที่ที่เบิ่งนั่นล่ะ
แต่พี่น้องไปยืนอยู่ห่างๆต้นแนมเข้ามาก็สิบ่รู้เลยครับว่าต้นนี้ป่วยจั่งซี้นี่ครับ พี่น้องพี่น้องบ่มาใกล้สิบ่เห็นเด้ครับนี่ นี่ผมว่าปีหน้าหุ่มเด้นี่
ผมครับ
นี่
แม่น ผมแน่นอน
เบิ่งใบเบิ่งหยังสิบ่ได้น้อยหน้าจากต้นที่เคย อันนี้นะครับเคย
ลูก ลูกก็ได้เนาะปีที่ผ่านมา
ครับปีที่แล้วนี่ก็ได้
ลูกก็ได้เต็มที่
คือแต่เก่านะครับครูบาอาจารย์เขาสิเว้าเรื่อง เรื่องให้ปรับปรุงดินเนาะครับ ผมก็สิบ่เชื่อผมว่า ผมคิดว่าทุเรียนภูเขาไฟผู้คำว่าภูเขาไฟนี่เป็นดินที่ดีที่สุดในประเทศไทยแล้วครับ
ดินงามแล้ว
ครับ มาหลังๆมันบ่แม่นครับ มันบ่แม่นเราต้องใส่ใจ เฮ็ดจั่งใดสินุ่มเฮ็ดจั่งใดสิดีเฮ็ดจั่งใดเขาสิชอนไชได้ง่ายนะครับ ดินนี่
ใส่เข็มทองมาจากปี
ปีที่สามแล้ว มันเฮ็ดง่ายครับ ปีที่สามนี่เฮ็ดง่ายกว่า กว่าปีสองอีกนะครับ ปีแรกนี่เรายังใช้แบบหยอกแบบหลอยแบบให้หมู่หัวล้ออยู่
ก็เรื่อง ก็เรื่องง่าย
ง่ายนี่หมายถึง ง่ายนี่หมายถึงว่าพี่น้องบ่ต้องไปโดนบ่ต้องไปเชื่อคือจั่ง ห้างร้านเขาเนาะครับห้างร้านเขา เขาเขียนข้างข้างขวดว่าสองยี่สิบซีซีต่อน้ำสองเอ่อยี่สิบลิตรนั่นเขาก็สิบอกเราเพิ่มแหน่จักหน่อยเพื่อความมั่นใจเพื่อความอิหยังเพิ่มโดสแหน่เขาก็สิเว้าภาษานั้นนะครับ แต่นี่เราบ่ต้องนะครับบ่ต้อง
สี่ไร่ห้าไร่เคยเคยได้ยิน ได้ยินคำถามผมว่า มันแตกต่าง กับปุ๋ยท้องตลาดที่บางคนว่าสี่ไร่ห้าไร่เขาซื้อเขาเขาใส่อยู่ประมาณ ปีหนึ่งเขาใส่ประมาณจักบาท ถัวเฉลี่ยกลางๆว่า เขาใส่ อาหารพืชนี่ปุ๋ยเนี่ย ปุ๋ยยาเนี่ย
เบิดหลายครับเบิดหลาย เบิดหลายญ้อนว่า อั่น เราหิ้ว หิ้วถุงหกคูณสิบสี่เนาะครับ สามขวดออกมา เชื้อรา ไอ้ อาหารอะมิโนเชื้อราอะมิโนแล้วก็พริกผงดำนั่น หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ คือเราเป็นสมาชิกนี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แต่ว่าของคุณของคนอื่นนั่นเทื่อสิสิครบสิบแปดชนิดนี่อย่างน้อยๆคุณต้องหิ้วถุงพุ่นล่ะครับสิบสองคูณยี่สิบพุ่นครับออกมา
รวมๆปีหนึ่งนี่ผมมีเงินสี่ล้านหมดเป็นแสนสองแสน
หลายกว่านั้นก็มีครับ
หลายกว่านั้นอีก
ครับหลายกว่านั้นอีก สิบ่หลายจั่งใดถ้าว่าครั้งละ สามสี่พัน นี่ลองคิดเบิ่งติล่ะครับอาทิตย์ต่ออาทิตย์
ก็สามสี่พัน
ครับ
เอาเป็นว่าแตกต่างจากของคนของเราที่ละหกพัน
หกก็คันเว้าก็อยากอายหมู่อยู่ครับคันเวลาพ่นหมู่มาเบิ่งครับเขาเขาเว้าเขาเว้าเป็นภาษาเขาว่าเจ้าใช้แค่นี้ฉีดแค่นี้บ่ฉีดแค่นี้บ่ใบมันเขียวเขาก็เว้าภาษานี้นะครับเขาเว้าแบบนี้ลุงสุบรรณเราก็ยังว่าอยากให้ประหยัดกว่านี้อยู่ครับผมก็งงเหมือนกันว่าเฮ็ดจั่งใดมันสิกว่านี้นะ <laughs> ก็ยังคิดอยู่ครับ
ประหยัดก็คือให้กินน้อยลงให้น้อยลง
มันก็บ่ได้มันก็บ่ได้ขี้ร้ายขี้เหร่เดะครับใบมันก็ได้เด้อเบิ่งติล่ะ
ปีที่แล้วเปรียบเทียบกับปีนี้ไปปีนี้งามงามกว่า
งามกว่าอยู่ครับงามกว่า
ปีแล้วมากก็
ปีที่แล้วก็งามแต่ว่าบ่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 ด่วนบ่เด็ดแบบจั่งซี้นะครับแนมบ่เห็นแบบว่า
ผลผลิต
ใบตั้งเร็วใบหยังเร็วนี่นี่ไวนะครับไวผลผลิต
ผลผลิตก็ปีปีแล้วมากก็ภูมิใจอยู่ตัว
ก็พอใจอยู่ครับก็อยากให้หลายอยู่มันถ้าเว้าหลายมันบ่ได้นะครับราคามันบ่โอเค
ปีนี้ไปงามแบบนี้ปีกายหลาย
อยากได้บ่ปีกายจักเก้าหมื่นสองเก้าหมื่นมั่นใจอยู่ครับ
มั่นใจอยู่
มั่นใจในหลายๆเรื่องนะครับถึงเราสิบ่ได้หลายเท่าหมู่แต่ว่าต้นทุนเราก็น้อยอยู่นะครับครับ
บัดว่าปีกายได้แสนปีนี้ก็ได้จักล้านห้า
คิดอยู่ครับว่าสิบ่โลภดอกครับว่าสิบ่โลภ
ผลผลิตได้สองสองเท่าสามเท่าปีแล้ว
นี่นี่ครับนี่ไอ้ไอ้หาแมลงบ่ได้หมายถึงว่ายอดมันนี่ถ้ามันได้ลงมาจั่งซี้ครับถ้ามันได้ลงมานี่เชื้อรานี่มันสิมาเร็วแรงเอาให้แห้งให้อันนี้กัดลงมานี่นำก้นออกมาเลยครับจั่งว่าถ้าเข้าใจระยะพ่นยานะครับมันก็ง่ายพี่น้องว่าเฮ็ดยากจักแม่นเฮ็ดยากจักแม่นเฮ็ดยากนะครับใบหกมีหกระยะเราก็เอาให้ได้จักสามระยะนี่ก็อยู่ตั้งแต่พนมไอ้หางกระทุง
ที่
ระยะครับ
เป็นที่
ระยะทำอะ เพราะมันมันมัน มันขึ้นสีเพแล้วจั่งซี้ครับเราก็ เอายาหนอนบ่นะครับนี่เห็นบ่จั่งซี้ปีนี้ จักว่าสิว่าหนอนจักสิว่ามันเป็นไอ้ไอ้แมลงปีกแข็งนะครับ อันนี้ลมลมเขาจั่งซี้ก็อยากให้พี่น้องเพิ่นนำ เป็นเป็นแมงแมงที่บ่มีปีกแต่ว่า อันตราย
ดินที่ใส่บ่
นี่ก็อันนี้อยู่ครับใส่น้อยใส่น้อยแต่ว่าใส่ดี
ยาที่ลูกมาเนี่ยบ่
บ่บ่ครับใส่อยู่ใส่อยู่ แต่ว่า รอบสุดท้ายใส่สะสมอาหารว่าสิบ่ใส่แปดยี่สิบสี่ก็กลุ่มเพิ่น ให้เอาก็เลยเอานำเพิ่นครับเอาก็ใส่บ่หลายครับบ่บ่บ่หลายทั่วพื้นที่ประมาณ สองร้อย
เหมือนกัน
สอบครึ่งครับ ครับ
ช่วงต่อไปดิใส่
ลำใบก็ใส่
ใส่บ้างคือกัน
ส่วนมากล่ะครับผมสิเอาเอา เอาเคมีนี่หน่อยแล้วก็เอาอินทรีย์มาผสมนะครับ สองร้อยกิโลนี่ เคมีอยู่ห้าสิบโล อีกร้อยห้าสิบโลเป็นอินทรีย์ วันละวันเคมีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ก็
ครับ เบิ่งว่าใบมันแก่ก็
เอาเลยบ่นี่แก่นี่เอาเลยบ่
เอาเลยครับเอาเลยคือเริ่มสะสมอาหารไปเลย ใบแก่ตัด พอใจเลย ก็มันก็ผมว่ามันส่ำนี้ก็บ่บางแล้วใบครับ
ลงเลย ไปโหลด
มีต้นนี้อันนี้ก็หมู่หลายกว่าหมู่ ก็สังเกตเบิ่งนะครับใบก็ก็ก็ช้ากว่าหมู่อยู่เพราะว่า
ให้เวลา
คันแม่น แม่ลูกอ่อนก็เลี้ยงลูกแฝดสามพู้นล่ะครับ บ่แม่นแฝดสองเดะ แม่นครับ มีความรู้ลองลองของบ่ลองของนะครับว่า มันสิเป็นจั่งใดนะครับ แม้แต่ลูกหน่วยหนึ่งก็บ่ได้แขวนนะครับบ่ได้ใช้เชือก ฟางบ่ได้เบิดเบิดเชือกฟางแม้แต่คืบหนึ่งก็บ่เบิดครับ บ่ส่ำกันนั่นล่ะ ตามหลักนี่ครับ ตามหลักนี่มันก็ข้างล่างเมตรหนึ่งนะครับเมตรหนึ่ง แต่ว่าเอาฟางสาขึ้นมานะครับ เอาดินมาถม
เนี่ย
อย่าเฮ็ดเถอะครับอย่าเฮ็ดมันเฮ็ดยากให้พยายามถมที่ยกร่องยางมันแล้ววางท่อวางหยังจั่งปลูกครับมันง่ายคือม่วนน้อยน่ะมันเฮ็ดง่ายครับ
ได้ข่าวว่าปลูกใหม่เนี่ย
ครับพี่น้องพี่น้องก็หัวเราะอยู่ครับผมว่าทุเรียนบ่มีราคาเป็นหยังจั่งค่อยกล้าปลูกผมว่าเขาหิ้วไปสองหน่วยเขาก็จ่ายเงินเกือบพันหรือบ่พันหนึ่งจั่งซี้นะครับผมก็เลยลืมบ่ได้ผมก็เลยดีกว่าเฮ็ดนานะครับผมเว้าแบบนี้ล่ะรัฐบาลเขาว่าหัวข้าวบ่มีราคาคือปลูกกล้วยเขาว่าก็ได้ส่ำเห็นนี่ล่ะครับส่ำเห็นนี่ก็พอใจพอใจอย่างมากพู้นล่ะพยายามอยู่ก็ตอบสนองทุกสวนอยู่ครับพอใจทุกสวนอยู่แม้แต่ต้นน้อยครับต้นน้อยก็
ข่าวว่าปุ๋ยใส่ยาราคาถูกประหยัดเหลือน้ำแดงให้เจ้าที่
มามาไร่มานาก็คิดฮอดเพิ่นอยู่ครับทุกต้นคิดฮอดพ่ออันลูกพู้นแหล้วเพิ่นปกปักรักษาอยู่นี่ก็คิดฮอดเพิ่นอยู่ครับ
ในการผสม
เข็มทองสองขวดเก้าร้อยบาทครับบวกยาฆ่าแมลงก็ประมาณสี่ร้อยครับเอาสี่ร้อยบวกเก้าร้อย
รวมหมดพันกว่าบาท
ครับรอบหนึ่งต้องเบิดส่ำนี้
ใส่สามร้อยต่างกันหลาย
ก็บ่รู้แหล้วครับ
เขาใส่ห้าแสนแสดงว่าเขาใส่แค่สามพัน
เห็นอันนี้พออันบ่ครับนี่เห็นเพลี้ยจักจั่นโอ้เห็นเพลี้ยไก่แจ้เห็นหยังบ่ครับมันบ่มันบ่เห็นเดะครับก็เน้นระยะนะครับเน้นระยะว่าถูกระยะใดมันควรจั่งใดอยู่แก่จั่งซี้ก็ถ้าบวกก็คือบวกยาไรแดงเข้ามานำครับนี่ถ้าสี่ถ้าสี่นี่คือยาไรแดงปกติเขาสิพ่นต่างหาก
เพิ่มเพิ่มให้แดง
ครับถ้ามื้อใดลมลมถูกจังหวะกับเรา
ที่
มือพ่น
ประมาณสองพัน
เต็มที่แล้วครับเต็มที่อีหลีสองพันนี่ผมสำหรับผมยังเอียงเติบเดะครับต้นทุนมันหลายนะครับ
อ๋อ
ถือว่าเอียงเติบอยู่
ไม่หอด
ครับเป็นไอ้จ้างโดรนเขามาฉีดจนบ่กล้าจ้างครับเขาหัวเราะครับเขาว่าเฮ็ดเล่นครับเขาว่าเฮ็ดเล่นแต่ว่าถามว่าพืชเขาตอบสนองเราเขาให้คำตอบเราดีบ่ดีนะครับถือว่าดี
บอกเบอร์โทรผู้เขามาหอดตอนนี้เขาจะไปติดต่อว่าใส่แนวใด จังได ว่าท่านอยากสอบถามปรึกษามีเบอร์โทรบ่ครับ
นี่อยู่ครับสวน
ไหน
สวนสันตะโตงสวนหนองไททัน เบอร์โทรก็ศูนย์แปดห้าสี่หนึ่งเจ็ดห้าสองเก้าแปด
อืม
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
สี่หนึ่งเจ็ดห้าสองเก้าแปด
สี่หนึ่งเจ็ดห้าสองเก้าแปด
ครับ ครับ ถ้าถ้าโทรมาไม่ได้ตอบก็แสดงว่าหลานเล่นโทรศัพท์มัน ครับ อันน้องของน้องไททันเองที่ กล้อง
เอาขอบคุณครับ สำหรับข้อมูลดีๆให้พี่น้องคนที่บ่เคยได้เฮ็ดทุเรียนโทรมาสอบถามได้ครับ มาปรึกษากันคนอำเภอขุนหาญกันยินดีไปเบิ่งของสวนพุ่นล่ะให้ ข้อมูลเพิ่ม
บ่มีที่งามปลูกนำหมู่ดอกครับนั่นย่างไปแอบเบิ่งก็ได้ครับนั่น เอาให้เอาเงินหน้ามาเฮ็ดสวนครับนั่น มีผู้ใดเขาเฮ็ดดอก
ส่วนน้องไททันนะครับวันนี้ ใบสวย ใบ เริ่มจะตันแล้วใกล้แล้วใกล้แล้วยังตันไม่สุดไม่เต็มที่มีใบเพสลาดเหลืองๆอยู่บ้าง ต้นนี้แบกลูกมาเยอะ กำลังฟื้นฟู ใบทำใบ